ขอนำส่ง การแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 58 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ใช้ความซื่อสุจริตมาเข้มงวดตนเอง ใช้ความเปิดเผยและผ่องใส ส่องภายในตน ดังนั้น อริยบุคคลจึงมีความซื่อไม่เถรตรง สุจริตไม่ทำลายคน เปิดเผยแต่ไม่ผิดใจคน มีความรุ่งโรจน์แต่ไม่โอ้อวด จะทำอย่างไรให้กายและใจไม่แยกจากกันอีก เราจะค้นหาจุดร่วมในความต่างได้อย่างไร เราจะทำให้ชีวิตและโลกมีความสงบสุขและมั่นคงปรากฏเป็นจริงได้อย่างไร มีเพียงการเริ่มทำที่ตนเอง ท่านเหล่าจื่อใช้อริยบุคคลเป็นแบบอย่าง มอบ4วิธีให้เราดังนี้ วิธีที่1 มีความซื่อไม่เถรตรง แม้อริยบุคคลมีความซื่อตรง แต่ไม่ถือตนเองเป็นมาตรฐาน แล้วไปให้ผู้อื่นปรับปรุงและปฏิบัติตามตน ทุกชีวิตล้วนมีการปกป้องตนเองเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรก หากผู้อื่นถูกเราทำร้ายจิตใจ แม้ว่าสิ่งที่เราพูดจะถูกต้อง เขาก็ยังจะหนีห่าง มีเพียงเวลาที่รู้สึกว่าปลอดภัย เขาจึงจะเข้ามาหาเราเอง แล้วเดินตามจังหวะของเรา คำว่า ความซื่อ คือการเข้มงวดตนเอง ส่วนไม่เถรตรง คือเพื่อปกป้องสรรพชีวิต วิธีที่สอง สุจริตไม่ทำลายคน แม้อริยบุคคลเป็นคนสุจริตโปร่งใส แต่จะไม่ดื้อรั้นและตายตัว รู้จักอ้อมค้อม ไม่ใช่การให้รางวัลหรือลงโทษ บีบบังคับให้ผู้อื่นสุจริต มิใช้ความใสสะอาดของตน ไปขับดุลจุดด่างพร้อยของผู้อื่นให้เด่นชัด ทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อด้อย บางคนจัดการปัญหาอย่างสุจริต ดำเนินชีวิตเรียบง่าย แต่ขาดจิตใจโอบอ้อมอารี ดังนั้นจึงมีความเกลียดชังคนชั่ว ทนสิ่งที่ผิดไม่ได้ แม้เพียงนิดเดียว การที่ตนเองทำได้แล้ว ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิทธิ์ดุด่าตำหนิผู้อื่น สิ่งที่เราทำได้ เมื่อทำดีแล้ว คือหน้าที่ที่พึงกระทำ ไม่มีอะไรน่าภูมิใจ หากสามารถทำให้ผู้อื่นซาบซึ้งใจ จนทำตามได้ จึงถือว่าเป็นความสามารถที่แท้จริง วิธีที่ 3 เปิดเผยแต่ไม่ผิดใจคน แม้อริยบุคคลมีความเปิดเผยตรงไปตรงมา แต่จะโอนอ่อนผ่อนตามผู้อื่น ไม่หยิ่งยโส บางคนชอบพูดว่า ฉันเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา คุณอย่าเก็บไปคิดเลย รู้ว่าตนพูดจาไม่น่าฟัง แต่ยังจะพูด นี่ไม่ใช่คนตรงไปตรงมา แต่เป็นคนสงบปากสงบคำไม่เป็น เดิมทีจิตสงบนิ่ง ซึ่งเป็นสภาวะปกติ ทันทีที่หวั่นไหวด้วยความทะยานอยาก ควบคุมตนเองไม่ได้ จิตจึงเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว หากเวลานี้ยังไม่รู้จักสำรวม กลับจะปล่อยให้ตนเองไปทำร้ายผู้อื่น ก่อกวนจนผู้อื่นจิตใจว้าวุ่น เช่นนี้จะมีคุณธรรมได้อย่างไร ประสิทธิผลของคุณธรรม คือการชี้นำผู้คน มุ่งสู่ความดี ทำให้ผู้คนสงบร่มเย็น มิใช่สนใจแต่ความสุขของตน แล้วทำตามอำเภอใจ วิธีที่ 4 มีความรุ่งโรจน์แต่ไม่โอ้อวด แม้อริยบุคคลเปี่ยมด้วยภูมิปัญญา สันทัดการทำดีและประสบความสำเร็จด้วยดี แต่ไม่ใช้ความรุ่งโรจน์ของตน เปล่งแสงบาดตาผู้อื่น คนจีนเปรียบสุภาพบุรุษว่ามีความอ่อนโยนดั่งหยก แม้มีความเงางาม แต่ซ่อนเร้นไม่เปิดเผย คล้ายมีคล้ายไม่มี แฝงแก่นสาร พลังชีวิต และจิตไว้ภายใน จึงตกตะกอนเป็นบุคลิกเฉพาะตัว ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไปกับการโอ้อวดตนเอง จึงครองสติตื่นรู้ไว้ได้ แม้ความรุ่งโรจน์สว่างไสว สามารถสลายความมืดมนได้ แต่หากสว่างเกินไป กลับทำให้ผู้คนมองอะไรไม่เห็น อริยบุคคลเข้าใจวิถีธรรมชาติ และเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างทะลุปรุโปร่ง เข้าใจการพึ่งพิงระหว่างโชคกับภัย และเหตุผลของทุกสิ่งพลิกผันได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้น สามารถทำให้ความเป็นหลักการและพลิกแพลงให้มีความเป็นเอกภาพได้ เพียงใช้ความซื่อและสุจริตมาเข้มงวดกับตนเอง ใช้ความเปิดเผยและผ่องใสส่องภายในตน ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีใด ผลสุดท้ายล้วนเป็นการเยียวยาและยกระดับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมความปรองดองของส่วนทั้งหมดให้พัฒนาไปพร้อมกัน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1751